あ。かー ข่าวกั้งเนาะแชมป์เดอะสตาร์ล่าสุดคุณเดอะสตาร์สิบก็เป็นกั้งใช่วาราก่อนนั่นเองนะคะก็ดีกรีเด็กคนนี้นะคะไม่ใช่ได้เลยคุณพ่อเป็นถึงท่านทูตด้วยนะคะเหรอเออครอบครัวลดเลยคุณพ่อน่ะแต่คุณพ่อรู้เลยนะกั้งหลอกเหมือนใครหลอเหมือนคุณพ่อเพราะว่าเห็นเขาที่เขามาขึ้นเวทีใช่เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นท่านทูตใช่นะครับเรียกได้ว่าเดอะสตาร์สิบปีนี้เข้มข้นเลยเพราะว่าแต่ละคนน่ะก็มีของกันมาเหมือนแบบผ่านประสบการณ์มาก่อนแล้วก็ ข่งการฟาดฟันจนเหลือ2คนสุดท้ายคุณเต้เรากับคุณก้้งเหลายคนก็เอ๊ะใครดีเนะเพราะว่าคนหนึ่งเขาก็ดูแบบมาดร็อกเท่ๆอีกคนนึงเนี่ยถือว่าเป็นคล้ายๆสไตล์แบบโตโน่เออใช่ตูมตาเออประมาณนั้นคนนึงจะดูแบบกระแสนิยมเคป๊อปเกาหลีเต้นเก่งๆนี่ถือว่าเป็นแชมป์คนแรกเลยที่เป็นแนวแดนซ์คนแรกคนที่สิบเพราะที่ผ่านมาจะเป็นแนวโชว์พลังเสียงนะ ตุ้ปะเนี่ยเป็นแนวเต้นเลยเป็นกาก็ได้อีกหนึ่งแนวคนใหม่นะครับเดอะสตาร์คนที่10ของเมืองไทยนะอานนี้เราจะคุณก้างก็ถามหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างที่ได้แชมป์เดอะสตาร์นะไปถามเลยครับได้ก็ตอนแรกคือช็อกครับตัเท่าไหร่ไหมครับจริงฮะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นคือตกใจมากครับผมเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าแค่เรามาเป็นแปดคนสุดท้ายก็ดีมากแล้วได้เป็นเดอะสตาเลยก็เกิน,กนความคาดหมายจริงๆครับน่ผ่านมาเปนไงคะสำหรับพัฒนาความสามารถของเราย่งไก้างก็จริงๆของกั้งเดือนแรกเป็นเดือนที่หนักที่สุดนะครับ <c oughs> <c oughs> ก,ก็ถ้าสมมติใครดูเด e s t สตาเดียอากจ,จะรู้ว่าเหมือนกั้ง,งก็ พัฒนาหลายอย่างมากครับเพราะว่าพอตั้งแต่เข้ามาก็ทั้งเรื่องการพูดการเหมือนการร้องเพลงเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของกางคือว่าการร้องเพลงผิดวิธีมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะปรับตรงนี้กับคูแม่นพยายามหาดูว่าตรงไหนคือจุดที่ดีสุดอะไรเงี้ยครับก็ใช้เวลาอยู่นานครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปครับผมมีลองคาะเสียงเลเพิ่มเติมไหมคะการร้องเพลงอ๋อก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ยังไม่ทราบครับแต่ว่าเหมือนเหมือนเราเราอยากเรียนแน่นอนฮะคือเราออกไปนี่คือคงปิดเทอมพอดีนะครับก็คง เวลาว่างก็คือเรียนอย่างเดียวเลยครับอนนี้แม่ก็เปิดคาสูงการมาเจอแล้ว N, มีวา,างแผนอะไรยังไม่ดมันเป็บ้างรครับวางแผนยังไงครับก็ตอนนี้คืออย่างแรกเลยเหมือนที่พี่พูดอยากพัฒนาตัวเองก่อนฮะก็ <c oughs> คืออยากอยากให้ได้รู้สึกว่าเราพัฒนาเราไปได้หลายด้านอย่างเงี้ยครับสมมุติตอนนี้อยากเป็นนักร้องใช่ไหมฮะแล้วก็พัฒนาเรื่องร้องก่อนแล้วก็เรื่องออกเทปออกเพลงก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมแล้วที่จะออกเทปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเราก็ค่อยมีซิงเกิลก็ได้ครับผมแต่ว่าแผนก็คือไม่มีอะไรมากถ้าสมมติผู้ใหญ่เห็นว่าอันไหนดีกับเราเราก็กาจะทําให้เต็มที่แค่นั้นครับเพลงนี้มีแน่แน เกันมาคุณพ่อครอะไรอย่างนี้เรามีแนวโน้มว่าทำไมเราคือก้าวฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเล่นละครเวทีอยากเล่นละครเวทีมากครับแต่ว่าละครเวทีก็คือต้องมีมีเสียงร้องด้วยฮะก็คือถ้าสมมติถ้าสมมติจะต้องพัฒนาทั้งเรื่อง acting แล้วก็เรื่องร้องก็ถ้ามีโอกาสถ้า acting ได้ก่อนก็อาจจะเล่นละครก่อนอะไรก็มีคิดไว้บ้างครับว่าถ้าสมมติสมมติว่าผู้ใหญ่โอเคแล้วก็อยาก น่าหลากรอดจังเลยอ่ะใช่ชมน่าเดตร์คนใหม่ล่าสุดข,ของเราเออเก๋เออไปอีกเนาะน่าหลาน่ารักแสนเก๋มากก็เอ,อ่ยไปแล้วว่าอยากเล่นละครเวทีมาตรงสายเลยเนี่ยออมาทางเอกแซกเนี่ยได้เลย